เหนื่อยล้ามาจากที่ไหน ก็รู้ว่ามีที่นั้นรออยู่เสมอ ชีวิตนอกเข็มของนาฬิกา ได้พักผ่อนคลายที่ตรงนี้ เลือดลมแล่นไหลหัวใจชื่นดี คือที่ที่แสนรื่นรม มันเป็นที่ที่แสนคุ้นเคย ไปที่ไหนมองหาทุกที่เลย ทำให้มีแรงต่อ ทำให้ก้าวต่อไป บรรยากาศละมุนหลากหลาย นวดละไม
สวัสดีครับ ผมนายภัทรปัตตภีเหรียญประยูรนะครับ เป็นเจ้าของศาสตร์ไม้นวดไทยไม้กดคู่สาริกานะครับ เป็นผู้คิดค้นศาสตร์ ด้านนี้นะครับ เพื่อมาช่วยในการนวดคลายกล้ามเนื้อ นะครับ ในระดับชั้นลึกๆนะครับสำหรับหมอนวดไทยนะครับ แล้วก็ ผสมผสานกับการกดจุดแบบราชสำนักนะครับ แล้วก็การเคลื่อนข้อต่อแบบกายภาพบำบัดเพื่อช่วยบำบัดอาการโรคต่างๆนะครับ ในหลักของการแพทย์แผนไทยนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับมีผู้สนใจในเรื่องของศาสตร์นี้ค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ว่าด้วยเหตุและผลนะครับ ผม ต้องขอ อภัยนะครับที่ผมไม่ได้ขายไม้โดยตรงนะครับ ตรงนี้เพราะว่าไม้นวดไทยไม้กดคู่สาริกานะครับ มันมีเทคนิคนะครับในการกดตามกล้ามเนื้อต่างๆนะครับ ค่อนข้างจะหลากหลาย ผมจึงขอ บอกว่านะครับ ควรจะมาเรียนด้วยตัวเองนะครับ มาเรียนด้วยตัวเอง เพราะศาสตร์นี้เป็นศาสตร์ที่ดีนุ่มนวลนะครับ แต่ก็สามารถเข้าสู่กล้ามเนื้อชั้นลึกได้อย่างสบายๆนะครับ แล้วก็ในการที่มาเรียนเนี่ยครับ ก็จะได้ทักษะความรู้ในเรื่องของการนวดแก้อาการนะครับ ใน อีกระดับหนึ่ง
เหนื่อยล้ามาจากที่ไหน ก็รู้ว่ามีที่นั้นรออยู่เสมอ ชีวิตนอกเข็มของนาฬิกา ได้พักผ่อนคลายที่ตรงนี้ เลือดลมแล่นไหลหัวใจชื่นดี คือที่ที่แสนรื่นรม
ปวดหัวเข่าสองข้าง
เป็นมานานยังครับ
มันก็เป็นนานแล้วนะแต่มานั่งฟังนี่เป็นมากเลยเดินยืนปุ๊บแป๊บเลยปวดมาก
พอได้ไม้สาลิกาไปแล้วรู้สึกยังไงบ้างครับ
เนี่ยเบาหายเลยเนี่ยยืนได้สบายเลย ดีจังเลย
รู้สึกเหมือนใช้มือนวดทุกประการครับ แต่ถึงไม่รู้สึกเลยว่าโดนไม้ กดลงไป กล้ามเนื้อก็ หย่อนไปทั้งตัว คือถ้าเทียบก็คือเหมือนมือที่ถึง ก็สมควร นำไปเป็นหลักสูตรเผยแพร่ให้วงการการนวดไทยเพราะเป็น นวัตกรรม แล้วก็คาดว่าภายใน ปีงบประมาณเนี่ยถ้าผม ได้งบประมาณมาผมก็จะนำมาสอนที่ จังหวัดพิษณุโลกมาร่วมกับวิทยาลัยการสาธารณสุขสิรินธรจังหวัดพิษณุโลก
มันเป็นที่ที่แสนคุ้นเคย ไปที่ไหนมองหาทุกที่เลย ทำให้มีแรงต่อ ทำให้ก้าวต่อไป บรรยากาศละมุนหลากหลาย ชีวิตนอกเข็มของนาฬิกา ได้พักผ่อนคลายที่ตรงนี้ เลือดลมแล่นไหลหัวใจชื่นดี คือที่ที่แสนรื่นรม นวดละไม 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 นวดละไม